ถ้าใครเคยหน้าหยาเป็นคราบระหว่างวันแต่งหน้าแล้วไม่ค่อยติดทนเนี่ย save คลิปนี้เก็บไว้เลยค่ะ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตกเย็นผิวของเราเป็นแบบนั้นนะมันเกิดจากการที่เราบำรุงผิวหน้าเยอะเกินไปก่อนแต่งหน้าค่ะ ฟังไม่ผิดทุกคนมันเป็นเรื่องจริงนะ เพราะว่าผิวของเราในแต่ละวันตื่นมาสภาพมันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะมาบำรุงผิวฉ่ำๆก่อนแต่งหน้าเหมือนกันทุกวันมันไม่ได้ แต่ trick หนึ่งที่เมย์ใช้ตลอดเลยแล้วก็ใช้กับลูกค้าเวลาที่เมย์ไปแต่งหน้างาน stage ฉ่ำๆต้องอยู่ทนตลอดทั้งวันด้วย ก็คือการแปะ toner pad ทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ไปแต่งตาให้เสร็จค่ะและอันที่เมย์ใช้ประจำก็จะเป็น toner pad ของ Mediheal ค่ะเพราะว่าเป็นกระปุกแบบนี้มันพกพาง่ายสะดวกมากๆแล้วแผ่นมันชุ่มกำลังดีสุดๆเลยแต่ว่าช่วงนี้เมย์จะเน้นใช้เป็นสูตรนี้ค่ะกระปุกสีชมพูเป็นสูตรคอลลาเจน ampoule pad ช่วยกระชับผิวแล้วก็เติมความชุ่มชื้นได้ดีมากๆทำให้ผิวของเราอะดูสวยสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นเวลาเมย์ไปแต่งหน้าลูกค้าที่ไหนทุกคนจะบอกว่าใช้ Mediheal เหมือนกันเพราะว่ามันดีมากตัวแผ่นก็นุ่มมากนะคะเป็น cotton 100% เมย์จะใช้เน้นแปะตามจุดบนใบหน้าแบบนี้เลยนะคะพอแปะเสร็จแบบนี้เมย์ก็จะไปแต่งตาก่อนให้เสร็จค่ะพอแต่งตาเสร็จเมย์ก็จะเอา pad อะมาลูบให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอนะทุกคนต้องลูบที่ลำคอด้วยนะคะคอมันจะได้กระชับไม่แก่ไปก่อนหน้าค่ะพอลูบเสร็จอย่างนี้เรียบร้อยนะเมย์ก็คือใช้กันแดดจบเลยไม่ต้องบำรุงอย่างอื่นเพิ่มแล้วแล้วเวลาใช้ pad ก่อนแต่งหน้าแบบนี้นะคะข้อดีเลยคือมันทำให้ผิวของเราเย็นมากขึ้นแล้วมันจะช่วยทำให้ makeup ติดทนระหว่างวันได้ดีมากยิ่งขึ้นโดยที่เมย์ไม่เคยเอากระปุกเนี้ยไปแช่ตู้เย็นเลยนะทุกคนแล้วพอ pad มีบำรุงในตัวแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็จะสะดวกเรามากขึ้นใช้แปะเฉพาะจุดใช่ไหมมันก็จะควบคุมปริมาณสกินแคร์ก่อนแต่งหน้าได้ดีมากยิ่งขึ้นก็จะช่วยลดโอกาสในการเป็นคราบหรือว่าแคกหยาระหว่างวันได้ดีมากขึ้นด้วยเนี่ยเวลาใช้ trick นี้ที่ไรผิวมันจะดูฟูดูสดชื่นมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญนะติดทนแทบจะไม่เยิ้มเลยตลอดทั้งวันถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงแป้งด้วยลองค่ะเป็น trick ที่อยากให้ลองทำตามจริงๆรับรองว่าเลิศ